ၵမ်းမႃး
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนุชอีกแล้วนะคะ
นั่นได้อ่ะ
นี่จะเป็นคลิปการเดินทางของครอบครัวของเรานะคะ จากเมืองล่าเสี้ยวมาที่จังหวัด เมืองท่าขี้เหล็กนะคะ และก็ การเข้ามาที่ในเมืองไทยทำยังไงนะคะ นี่ก็จะเป็นการเดินทางวันแรกนะคะ ตอนแรกเราก็ไม่คิดว่าจะหนีนะคะ แต่ว่าสะพานเหลือแค่สะพานอันเดียวนะคะ ถ้าเราไม่หนีก่อนนะคะ เราอาจจะ หนีออกมายากนะคะ เหมือนอย่างเช่นตอนนี้นะคะก็คือคนอพยพจากเมืองลาเซียว
อย่าไปโฮมลูก ขอ
ออกมากันเยอะมากเลยนะคะ แต่ตอนที่เราออกมานะคะ แทบจะไม่ค่อยมีคนเลยนะคะ เราก็เดินทางมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้เพิ่งออกจากเมืองลาเซียวแล้วก็ มาแถวๆน้ำปองหรือว่า แถวๆคืนแรกนะคะ เรามานอนที่กาลี่นะคะ กุนหิ้งนั่นเองนะคะ ที่มีน้ำตกที่นุชเคยลงไว้นะคะ วันแรกนะคะ เราเดินทางมานะคะ เรามาถึง กาลี่นะคะ ประมาณ 6 โมงเย็นนะคะ เราก็พักที่กาลี่ พักที่โรงแรมที่พักนะคะ ก็คือไม่เชิงว่าเป็นโรงแรม แต่ก็สะอาดสะอ้านนะคะ เพราะเขาเพิ่งเปิดใหม่นะคะ สองฝั่งทางนะคะ ถนนหนทางก็จะไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่นะคะ ก็จะขรุขระนะคะ อันนี้ยังพอโอเคนะคะ เวลาเดินทางของเรานะคะ จังหวัดล่าเสี้ยวมาที่น้ำปองนะคะ น้ำปองแล้วก็มาเมืองใหญ่ เมืองใหญ่เกซีนะคะ เกซีเมืองหนอง วานจิง กุนหิง กาลี่นะคะ แล้วก็อีกวันหนึ่งเราก็มาทางเมืองเปง เกงตุงนะคะ เชียงตุงนั่นเองนะคะ มาถึงเชียงตุงแล้วก็เดินทางต่อมาตีเมืองแพทนะคะ แล้วก็ท่าขี้เหล็กนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเมืองที่เราขับผ่านกันมานะคะ เรามากัน2คันนะคะ คนที่ขับข้างหน้าจะเป็นผู้หญิงนะคะ ก็ขับมาด้วยกันเรื่อยๆนะคะ แล้วก็อยากพักที่ไหนเราก็พักนะคะ แต่ว่าที่พักเราส่วนมากเราจะพักที่ โรงแรม ไม่ใช่โรงแรมนะคะ ก็จะเป็นเกสต์เฮาส์แบบนั้นมากกว่านะคะ มาถึงเชียงตุงนะคะ มาถึงเชียงตุงเราไป ครอบครัวของเราไปพักที่โรงแรมนะคะ ก็สะดวกสบายสะอาดมากนะคะ แต่ว่าที่กาลี่นะคะ เราก็ไปพักก็คล้ายๆโรงแรมนะคะ แต่ก็คือยังไม่สมดุลเท่ากับโรงแรม สมบูรณ์เท่ากับโรงแรมนะคะ ถนนฝั่งทางนี้นะคะ จะแคบมากนะคะ เพราะว่าไม่ใช่ถนน ของการค้านะคะ เหมือนอย่างที่จังหวัดนุชนะคะ จังหวัดแสนหวี เพราะว่ามันเป็นถนนหลักของการค้าของประเทศพม่าและก็ประเทศจีนนะคะ ตอนที่นี่จะเป็นเมืองกาลี่นะคะ ก็ยามเช้าก็จะประมาณนี้นะคะ อันนี้จะเป็นข้างบนของที่พักนะคะ เราก็ถ่ายบรรยากาศ มาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปการเดินทางนะคะ ส่วนคลิปที่จะเล่าเหตุการณ์ต่างๆนะคะ จะเป็นคลิปต่อๆไปนะคะ อยากให้ทุกคนรอคลิปของนุชด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ คอมเมนต์เข้ามาเป็นห่วงนุชนะคะ
มันอันถามตั้งอยู่ดีก็มาเหตุการณ์นะฮะ
เพราะว่านุชเดินทางมาเหนื่อยนะคะ นุชก็เลยไม่ได้ลงคลิป แล้วก็ไม่ได้มาอัดคลิปให้ทุกๆคนนะคะ ที่เรามาทานตรงนี้นะคะ ก็เราก็ มาจากเมืองกาลี่นะคะ แล้วก็มาเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะคะ เราก็มาแวะนะคะ ที่จริงเป็นร้านเล็กๆของในหมู่บ้านนั่นเองนะคะ
อ๋อเจ้ามาโดนอยู่
เราก็มา
เสียงถูกก็มาดังไหน
ทานตรงนี้นะคะ ก็คือทานอาหารเช้านะคะ อาหารเช้านะคะ หลังจากกาลี่มานะคะ ก็มาพูดคุย เพราะว่าทั้ง3คนเราไม่เคยเดินทางมาจังหวัดท่าขี้เหล็กเลยนะคะ เราก็จะถามมาทุกทางเลยนะคะ ว่าถ้ามาถึงหมู่บ้านนี้เราต้องไปหมู่บ้านไหนต่อ เราต้องไปเวียงไหนต่อนะคะ ทุกคนก็จะยินดีและก็ มาจากไหนเราก็บอกว่าที่จริงแล้วเราอยู่ที่จังหวัดแสนวีนะคะ แล้วก็อพยพมา2เดือนแล้ว มาอยู่ที่จังหวัดลาเซล แล้วก็เดินทางต่อนะคะ เขาก็จะให้ความร่วมมือนะคะ ก็บอกว่าถ้ามาตรงนี้เสร็จแล้วก็ไปทางนู้นไปทางนี้นะคะ ที่จริงแล้วนะคะ ก่อนจะถึงกาลี่นะคะ ถ้าเรามาจริงๆมากับถนนที่ไม่มีทางลัดนะคะ เราก็จะถึงโคลัมก่อนจะถึงกุนฮิงนะคะ แต่ว่าพี่ๆที่ร้านข้าวแกงนะคะ เขาก็บอกว่ามันมีทางลัดนะ พอไปถึงวันจริงแล้ว ขอให้เราถามว่าเราจะไปกุนฮิงไปทางไหนนะคะ เขาก็จะให้เราไปทางลัดนะคะ อันที่จริงแล้วนะคะ ทางลัดนี่น่ากลัวนะคะ ไม่ใช่ทางถนนเส้นนี้นะคะ แต่ว่าอันนี้นุชเล่าให้ฟังนะคะ เพราะมันจะเป็นถนนแคบมาก แล้วก็จะมี สองฝั่งทางก็จะเป็นป่าเป็นอะไรนะคะ ก็คือนุชไม่กล้าพูดเลย เพราะว่าอันที่จริงแล้วกลัวนะคะ แต่พอมาเรื่อยๆนะคะ ก็มาถึงถนนใหญ่ที่จะไปกุนฮิงแล้วก็โคลัมนั่นเองนะคะ ตรงนั้นแหละ เพิ่งจะโล่งอกนะคะ แล้วก็มานอนกาลีต่อตรงนี้นะคะ เราก็มา ก่อนจะถึงเชียงตุงนะคะ เพราะว่าถนนก็จะขรุขระแคบมาก แล้วก็ จะเป็นภูเขานะคะ ภูเขาล้อมรอบนะคะ ก็คือ อากาศจะหนาวมากเลยนะคะ แล้วก็ตรงข้างๆภูเขานะคะ ก็จะมีลำธารนะคะ ก็ได้ยินเสียงลำธารตลอดทางเลยนะคะ อุดมสมบูรณ์มากนะคะ รถก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ รถที่เยอะก็คือมาที่เชียงตุง เชียงตุงมาท่าขี้เหล็กนะคะ ก็จะมีรถเยอะนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะที่เราเดินทางมานะคะ แทบจะไม่ค่อยมีรถเลยนะคะ รถมอเตอร์ไซค์ก็ไม่มีนะคะเพราะว่า
จริงเอาว่า ดอยน้องเฮาในนำใน สั่น
เราเป็นคนบุกเบิก
หากอันนึงใจ
ไม่ใช่ไม่เชิงบุกเบิกนะคะ มีอยู่
ไปใจเยอะแต่ว่า
เพื่อนของสามี เพื่อนของแฟนนุชนะคะ เขาขับรถมอเตอร์ไซค์มานะคะ นั่นแหละ เราก็เลยว่าเขาขับไปได้ เราก็คงต้องขับไปได้ แต่ว่าเขารู้ทางอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเขาเคยอยู่ท่าขี้เหล็กนะคะ แต่ส่วนตัวเรานะคะเราก็ไม่ได้อยู่ท่าขี้เหล็กก็เลย เดินจะอาจจะยากนิดหน่อยเพราะว่าเราไม่ค่อยรู้ถนนหนทางนะคะ ตอนนี้ยังไม่ถึงเชียงตุงนะคะ กว่าจะถึงเชียงตุงนี่ต้องโอ้ยต้องผ่านภูเขานะคะ เพราะว่านุชเคยมา เมืองไทยแต่ว่าเราไม่เคยนั่งรถหรือว่านั่งมอเตอร์ไซค์มาไงคะ เราก็ไม่ค่อยรู้เพราะว่าเรานั่งเครื่องก็ประมาณชั่วโมงเดียวก็ถึงนะคะ ล่าเสี้ยวมาที่จังหวัดท่าขี้เหล็กแค่ชั่วโมงเดียวนะคะ ก็ถึงแล้ว แต่นั่งรถนะคะ เรานั่งรถ ตอนกลางคืนเราพักนะคะ ก็คือใช้เวลา 2 วันครึ่งนะคะกว่าจะถึงท่าขี้เหล็กนะคะ เห็นไหมคะลำธารข้างล่างนะคะ จะเย็นแล้วก็สบายมากเลยนะคะ ก็จะมีรถโดยสารนะคะ แต่ว่าจะไม่ค่อยได้เจอบ่อยๆนะคะ ก็จะเจอเป็นบางครั้งนะคะ ก็ไปเรื่อยๆนะคะ ก็ถนนหนทางก็จะแคบ แต่ว่าวิวสวยมากนะคะ แล้วก็สวยงามอลัน เขาได้เรียกว่าอะไรสวยงามแบบ สุดหูสุดตานะคะ ถนนตรงนี้ก็อาจจะดีอยู่นะคะ แต่ว่าถนนก่อนที่จะถึง ถนนนี้แหละค่ะก่อนที่จะถึงเชียงตุงนะคะ ก็โอ้ย เรียกว่าหนักเลยนะคะ หนักมากเลยนะคะ ก็ ไปไปมามาก็จะมาเจอ คนที่เขาทาสีนะคะ ตอนนี้เราก็เดินนั่งพักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้มาถ่ายวิวให้ทุกๆคนนะคะ เราก็อาจจะแบบเข้าห้องน้ำห้องท่ากันนะคะ คนละทิศคนละทางกันนะคะ คนนี้จะเป็นผู้หญิงนะคะ เป็นหมอนะคะ ที่เขา ฉีดยาได้นะคะ เขาก็หนีมากับเราเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็หนุ่ยนุ้ยนั่นเองนะคะ แกจะชอบมากนะคะ เพราะว่าแกไม่ค่อยชอบนั่งรถเท่าไหร่นะคะ ไม่ชอบนั่งรถ รถยนต์รถอะไรนะคะ ก็ถ้ามอเตอร์ไซค์นี้ก็จะโอเคนะคะ แกไม่เหนื่อยเลยนะคะ ส่วนตัวเราเหนื่อยแล้วก็ เพราะว่าแฟนของนุชข้างหน้านะคะ ข้างหน้าก็จะมีถุงผ้านะคะ ผ้าห่มนะคะ เพราะว่าแกจะชอบแบบผ้าเน่าๆของแกนะคะ หนุ่ยนุ้ยนะคะ แล้วก็เลยต้องเอามาด้วยนะคะ แล้วก็ข้างหลังนุชก็จะมีเป้นะคะ ก็คือหนักมาก เจ็บก็เจ็บนะคะ แล้วก็เราต้องพยุงเด็กๆด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็มานั่งทานข้าวนะคะ หลังจากเราออกมาจาก กาลีแล้วนะคะ เรามาทานข้าวตรงนี้นะคะเรามาทานข้าวเที่ยงตรงนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ไม่เชิงทานข้าวนะคะ ขออภัยนะคะ ตรงนี้เรามาพักรถแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็มาเติมน้ำมันนะคะ น้ำมันของเรานะคะ แล้วก็เดินทางไปจังหวัดหนึ่งแล้วก็ออกจังหวัดหนึ่งเราก็จะเติมทีละนิดทีละนิดนะคะ เพราะว่าเรากลัวว่าน้ำมันจะหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นภูเขาอีกอันนึงนะคะ เราก็คิดว่ามันชันแล้วนะคะ ตรงนี้เรามาทานข้าวตีเมืองเป้งนั่นเองนะคะ ในเมืองของเมืองเป้งนะคะ เราก็หาร้านข้าวไม่เจอนะคะ แล้วก็มาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็มาเจอกับร้านนี้นะคะ เป็นอาหารพม่านะคะ อร่อยอยู่นะคะ แต่ว่าข้าวในเป็นข้าวของพม่าก็อาจจะแข็งๆนิดนึงนะคะ ก็ กำลังคุยกันแล้วก็ไปคุยกับเจ้าของร้านนะคะว่า จากที่นี่เราไปเชียงตุงไกลไหมนะคะ เขาก็บอกว่า ใช้เวลาประมาณ น่าจะนะคะ น่าจะประมาณ 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ เราก็มาเจอตรงนี้นะคะ ก่อนจะถึงเชียงตุงนะคะ ก็จะมีทุ่งนานะคะ ดูแล้วสวยงามนะคะ แล้วก็เลยขอถ่ายวิดีโอมาให้ทุกๆคนได้ชมกันนะคะ ก็คือคลิปนี้ก็จะยาวหน่อยนะคะ อยากให้ทุกคนได้ชม ได้ดูไปกันพร้อมๆกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นภูเขาเนินภูเขาเลยนะคะ เราต้องวิ่งผ่านภูเขาแต่ละลูกแต่ละลูกเลยนะคะ จนสุดขอบสายตาที่นุช ถ่ายนะคะ ก่อนจะถึงเชียงตุงนะคะ ต้องผ่านตรงนี้นะคะ ก็คือ
ในกาก็
โอ้ย
ตอบแน่นอน
เพราะว่ามอเตอร์ไซค์ของเราก็ ไม่ค่อยแรงนะคะ กว่าจะขึ้นภูเขานี้ได้นะคะ ขึ้นไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ ภูเขานี้หนักเลยนะคะ เขาจะเรียกว่าสเปเชตาวนะคะ ก็คือสเปเชภูเขานั่นเองนะคะ ขึ้นตรงนี้นะคะ ก็คือยาวนานยาวไกลมากนะคะ อยากให้ทุกคนรู้ว่ากว่าจะถึงเชียงตุงนะคะ ยากมากนะคะ เพราะว่าส่วนมากก็จะมาถึง คนไทยก็อาจจะมาถึงเชียงตุงนะคะ เมื่อกี้เป็นน้ำตกนะคะ ก่อนจะถึงเมืองเชียงตุงนั่นเองนะคะ หลังจากเราขึ้นภูเขามาแล้วนะคะ ลงภูเขาไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะถึงเมืองเชียงตุงนั่นเองนะคะ ที่จริงแล้วเชียงตุงก็อาหารก็โอเคนะคะ ถือว่า ไม่ได้แพงเท่ากับท่าขี้เหล็กนะคะ แต่ท่าขี้เหล็กนี่คือค่าครองชีพก็แพงนะคะ ตอนแรกนุชอาจจะมาอยู่ที่ท่าขี้เหล็กก่อนนะคะ คือค่าห้องนะคะ 3,500 4,000 5,000 นะคะ แล้วก็ต้องมีประกันอีก 3,500 นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นอยู่แล้ว 7,000 นะคะ เราก็เลยแบบโอ้ยไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ ขอทำบัตรทำนู่นทำนี่แล้วก็เข้ามาที่เมืองไทยดีกว่านะคะ ถ้ามาถึงใกล้จะถึงเชียงตุงแล้วก็จะมีรถวิ่ง เยอะเลยนะคะ เพราะว่า มันจะเป็นทางไปไปมาๆนะคะ แต่ก่อนจะถึงนี่ก็คือไม่ง่ายเลยนะคะ ถนนก็จะแคบนะคะ เห็นไหมคะ ก่อนจะถึงเชียงตุงนะคะ ก็ถนนก็จะกว้างแบบนี้นะคะ อันนี้นุชก็ไม่แน่ใจนะคะว่าถึงเชียงตุงหรือยัง เพราะว่าคลิปก็ถ่ายไว้รวมๆกันเยอะมากนะคะ น่าจะคลิปนี้น่าจะก่อนจะถึงเชียงตุงนะคะ คือเชียงตุงแล้วก็มาพักที่โรงแรมนะคะแล้วก็ไปหาเพราะว่าโรงแรมก็ใกล้ๆจะเต็มนะคะถ้าเป็น guest house นะคะเพราะว่าลูกสาวนุชนะคะเขาชอบอยู่แบบเงียบๆนะคะเราก็ต้องเสียสละให้ไปอยู่ที่โรงแรมนะคะแต่ที่จริงแล้วโรงแรมไม่ได้แพงนะคะก็แค่ประมาณ500นะคะได้อยู่แบบสบายๆมีแอร์ มีทีวีมีไดร์เป่าผมมีทุกอย่างเลยนะคะก็คือมันจะเป็นโรงแรมน่าจะคล้ายๆประมาณ3ดาว4ดาวของประมาณนี้นะคะนักท่องเที่ยวก็จะมีนักท่องเที่ยวไม่เชิงนะคะก็จะมีผู้คนที่น่าจะเป็นคนเชียงตุงหรือท่าขี้เหล็กหรือว่าเมืองลานะคะก็มาพักเยอะเหมือนกันนะคะที่นุชเขาพักอยู่นะคะ ส่วนหมอส่วนเสียมานะคะเขาก็ไปพักที่ราคาถูกๆนะคะ เขาก็บอกว่า เขาต้อง save เงินไว้ไงคะ เราก็อยาก save เหมือนกันแต่เรา save ไม่ได้เพราะว่ามีเด็กนะคะเราก็อยากให้เขาแกได้นอนพักผ่อน สบายๆนะคะเพราะว่า เดินทางมาเหนื่อยทั้งวันนะคะ แล้วก็มาท่าขี้เหล็กนี่คือไม่ง่ายเลยจริงๆนะคะค่าห้อง400นะคะธรรมดามีพัดลมนะคะห้องน้ำก็ไม่สะอาดนะคะ เราก็เลยตัดสินใจนะคะแล้วก็ติดต่อคนที่เขาทำบัตรผ่านเมื่อเข้าเมืองไทยนะคะเราก็ทำแบบนั้นแล้วก็ มานั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูเรื่อยๆนะคะ อยากให้ทุกคนได้ดูกันว่าเดินทาง คือวิวอ่ะสวยมากนะคะเดินทางมาถนนก็จะกว้างนิดนึงแต่ก็ยังขรุขระอยู่นะคะ อันนี้ก็มาถึง เขาจะเรียกว่าอะไรอ่ะตรงนี้น่าจะเป็นเมืองเป้งหรือว่าเมืองแพทนั่นเองนะคะ ยังไม่ถึงนะคะ ยังไม่ถึงเชียงตุงนะคะยังไม่ถึงเชียงตุง ขออภัยนะคะถึงเชียงตุงแล้วก็เลยมาแล้วนะคะ เลยมาแล้วก็ตอนนี้ถึงท่าขี้เหล็กแล้วนะคะเราก็มาทานข้าวพม่านั่นเองนะคะก็จะมี ข้าวเราก็เลือกได้1อย่างนะคะ35 บาทถือว่าถูกมากเลยนะคะ ก็จะเป็นอาหารพม่านั่นเองนะคะเด็กๆก็ จะชอบแล้วก็แกจะชอบวิ่งนู่นนี่นั่นนะคะ เรามาถึงแล้วก็ไปทานข้าวอาหารตามสั่งนะคะแพงมากนะคะน่าจะประมาณ70 บาทนะคะถ้ามีไข่ก็น่าจะ80นะคะที่จริงแล้วเมืองไทยไม่ได้แพงขนาดนั้นนะคะเราก็มาเรื่อยๆแล้วก็แฟนนุชก็ตกใจเลยเราอยู่ท่าขี้เหล็กไม่ไหวแล้วนะลองดูว่าเราจะทำยังไงนะคะส่วนตัวนุชนะคะนุชเลือกไข่นะคะน่าจะเป็นไข่แบบว่าไข่ลูกเขยนะคะแต่ว่าจะไม่หวานนะคะ แล้วก็แฟนนุชเลือกหมูนั่นเองนะคะเขาจะมีน้ำพริกนู่นนี่นั่นจุกๆจิกๆนะคะแล้วก็ส่วนผัดผักนะคะเขาก็จะเป็นอาหยันหินเขาก็จะเอามาวางให้เราแบบนี้นะคะ อันนี้นุชกำลังจะไปธนาคารนะคะ เพราะว่านุชไปเปิดบัญชีธนาคารที่ท่าขี้เหล็กนะคะ ก็นี่ก็จะเป็นสองฝั่งทางของ
อ๋ออยู่
ในตลาดท่าขี้เหล็กนะคะ
นั่นน่ะเก็บกัน
ก็คือถ้าเรา ลงมาจากสะพานนะคะ สะพานมิตรภาพแล้วนะคะ เราก็จะเจอตรงนี้นะคะ ก็จะมีขายของเยอะมากนะคะ คือเสื้อผ้านะคะก็ถือว่าแพงนะคะ
น้อยเอ้ย น้อยเอ้ยด้วยดี
แพงกว่าที่เมืองล่าเสี้ยวนั่นเองนะคะ เพราะว่าเมืองล่าเสี้ยวนะคะ ผืนหนึ่งก็จะประมาณ 4-5 พันนะคะ 4-5 พันจานนะคะ ก็ประมาณ 40 บาท 50 บาทนะคะ แต่ตรงนี้นะคะ ผืนละ 100 นะคะ ถ้าทุกคนว่าท่าขี้เหล็กราคาถูกแล้วนะคะ แถวล่าเสี้ยวนะคะ ราคาถูกกว่านี้อีกนะคะ แล้วก็เดินมาเรื่อยๆนะคะ ถ้าข้างหน้านี้ก็จะเป็นธนาคาร KPZ นะคะ KPZ ธนาคาร KPZ นั่นเองนะคะ เพราะว่านุชเคยเปิดบัญชีมาแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ เรายังไม่ได้เช็คกับ โทรศัพท์นะคะ ถ้าเช็คกับโทรศัพท์ ถ้าเราไปอยู่ที่เมืองไทยก็จะใช้งานได้นะคะ ก็เลยลองมาเปิดดูนะคะ มาแล้วรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเรานอนที่
เขามาซื้อโคปันบอกในพี่ได้เนาะ
เกสต์เฮาส์นะคะเขาขอบัตรเราไว้นะคะ
ไม่เยอะ
ก็คือนุชมาถึงธนาคารแล้วนะคะ
อันนี้ตั้งในขึ้นใครมาใจนะเจ้า
เขาก็ถามว่ามีบัตรไหมก็มีค่ะ แต่ว่าไม่ได้เอามา เขาก็บอกว่าเปิดไม่ได้นะคะ นุชก็เลยต้องวิ่งกลับไปที่ที่พักแล้วก็ไปเอามาอีกรอบหนึ่งนะคะ ถึงแล้วค่ะ นี่ข้างหน้านี้ก็จะเป็นธนาคารแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ตรงกับวันเกิดของครูบาบุญจุ่มนะคะ คนก็จะเยอะมากนะคะ เราก็มาต่อคิวเข้าฝั่งไทยนะคะ ตอนนี้มาถึงที่ขนส่งหรือว่าอาเขตของแม่สายเล่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นุชเขามานอนที่นี่1คืนนะคะ เพื่อที่จะทำบัตร เราทำบัตร 7 วันแล้วนะคะ เราทำบัตรอีกอันนึงนะคะ เพื่อที่เราจะไปที่เชียงใหม่หรือว่าลำปางได้นะคะ ตอนนี้ก็เราก็นั่งรถเมล์นะคะ คือเราไม่นั่งรถตู้นะคะ เพราะว่ากลัวว่าลูกสาวจะร้องไห้ เพราะว่ามันอึดอัดนะคะ เราก็เลยนั่งรถเมล์นะคะ แต่ว่ามีแค่เรา3คนพ่อแม่ลูกแล้วก็คนขับและก็กระเป๋ารถเมล์นั่นเองนะคะ ก็คือไม่มีคนเลยนะคะ แล้วก็ออกมาเรื่อยๆ แล้วก็จะมีผู้โดยสารมานะคะ ก็จะเต็มคันกว่า มาถึงที่อาเขต ของเชียงรายนะคะ เพราะว่าเราซื้อตั๋วรถไม่ทันนะคะ ก็ได้ตั๋วรถที่เชียงรายเชียงใหม่นะคะ เราก็เลยต้องนั่งรถเมล์มาที่เชียงรายนั่นเองนะคะ แต่ว่าเรากลัวว่าจะตกรถนะคะ ที่จริงรถเราได้ 5:15 นะคะ ตอนเย็นประมาณตอนเย็นวันที่ 5 นะคะ เราก็เลยต้องมาเปิดที่นอนนะคะ ให้กับลูกนะคะ เพราะว่า เราก็มาขอที่นี่ว่า เราไม่เอาห้องราคาแพงนะคะ ที่ไม่แพงนะคะ แต่ประมาณ 450 นะคะ ก็คือตกใจนะคะ แต่ว่าไม่ไหวนะคะ เพราะว่าเราอยู่ที่ขนส่งแล้วก็ต้องวิ่งเอาลูกไปๆ มาๆ นะคะ เราก็เลยมาขอเปิดห้องนะคะ แล้วก็บอกว่าไม่จำเป็นต้องเอาเตียงใหญ่นะคะ ก็ขอให้ลูกได้นอนนะคะ ตอนนี้ก็ถึงอาเขตเชียงใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มาถึงลำปางเป็นที่เรียบร้อยนะคะ นุชไม่ได้ถ่ายคลิปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมแล้วก็เป็นห่วงนะคะ เป็นห่วงนุชทุกๆ คนนะคะ ทุกๆ คอมเมนต์นุชได้อ่านนะคะ ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจนะคะ นี่ก็มาต่ออีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นที่พักของคนงานนะคะ ที่พ่อแม่นุชทำงานอยู่นั่นเองนะคะ ก็เอามาให้กับทุกๆ คนได้ดูได้ชมกันนะคะ ตอนนี้นุชก็พักอยู่กับพ่อกับแม่นะคะ สบายใจนะคะ แต่ว่าบ้านเรือนที่บ้านนะคะ อาจจะไม่เหลือแล้วก็ได้นะคะ ระเบิดลงหนักมากค่ะ